ได้เห็นข่าวลุงหัวร้อนนะคะ ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจทั้งสองฝ่าย คือถ้าแต่ก่อนเป็นคนที่ยังไม่มีลูกเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า แหมก็เสียงเด็กอะ่ะ มันน่ารำคาญเนาะแล้วร้านอาหารอะ่ะ ฉันก็อยากจะได้ความสงบเงียบเนาะแต่ขอเล่าเหตุการณ์ก่อนถ้าดูจากในข่าวมานะคะ ก็คือเด็กน้อยเนี่ยเขากรีดร้องเพราะว่าอยากได้ปากกากับกระดาษมาเล่น คุณลุงก็เสียงดังดุมาละ แต่ใน detail ว่าคุณลุงพูดอะไรเนี่ยก็ลองไปหาข่าวดูกันดูนะคะ ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าลูกเราเนี่ยเสียงดังทำความรำคาญให้คนที่อยู่ในร้านอาหาร เขาก็รีบที่จะแบบ ใส่รองเท้าให้ลูกเพื่อที่จะอุ้มลูกออกไป แต่ยังไม่ทันไรเด็กน้อยกรีดร้องอีกครั้งหนึ่งก็เขาอยากเล่นนะเนาะคุณลุงก็เลยแบบคราวนี้แหละระเบิดเลยค่ะ ก็เกิดการแบบตบโต๊ะนู่นนี่วิวาทกันยกใหญ่ฝั่งผู้ปกครองที่เป็นทางคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มไม่ทน เพราะว่าแบบคุณลุงเริ่มร้อนมาก่อนพ่อก็ร้อนตามกลายเป็นการทะเลาะวิวาทกันเล็ก ๆ ในร้านอาหาร ซึ่งใน moment นั้นต้องบอกก่อนว่าคุณลุงยังไม่ได้สั่งอาหารนะคะ คือคุณลุงเนี่ยมานั่งคุยงานแต่ไม่ได้สั่งอาหาร ส่วนทางอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีการทานอาหารกันมาอยู่ก่อนแล้ว เพราะคุณลุงเข้ามาทีหลัง คราวนี้พอวิวาทกันไปมาเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยก็เลยเข้ามาเหมือนแบบห้ามทับแหละค่ะ แต่ก็แบบตรงๆอะนะเอาตรงๆ เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าอ่ะร้านนี้ร้านอาหารไม่ได้ร้านคุยงาน เชิญคุณลุงออกค่ะ แล้วก็ทางผู้ปกครองก็คือด้วยความรู้ตัวนะคะ ทางกลุ่มที่เป็นผู้ปกครองครอบครัวเนี่ยก็ออกมาจากร้านเช่นกัน เพราะว่ารู้ตัวว่าทำความรำคาญให้กับคนในร้านอื่นๆ แล้วก็ทำให้ร้านเสียหายด้วยในเหตุการณ์นี้เราอยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย เราไม่ได้ว่าว่าใครผิดนะคะ แต่มันแค่เป็นเรื่องของความต้องเข้าใจกันนิดนึงอะค่ะ ฝั่งครอบครัวเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาทานอาหาร เราเป็นเหมือนแบบมีลูกเยอะ เวลาเราจะพาออกไปที่ไหนทีเราก็คำนึง มีห้องส่วนตัวไหมหรือว่านั่งโต๊ะที่อยู่ในโซนที่ห่างจากผู้คน เพราะว่าเอาจริง ๆ พูดเลย เด็กอะเราห้ามให้เขาแบบเราจะบอกให้เขานั่งนิ่งๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วการที่จะให้ลูกนั่งนิ่งด้วยการยื่น iPad มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น พ่อแม่อาจจะต้องจัดการในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ถ้าเกิดแบบลูกเราทำความรำคาญเสียงร้องเสียงดังให้กับคนอื่น หรือว่าลงไปชักดิ้นชักงอหรืออะไรก็แล้วแต่พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะจัดการกับปัญหานี้ให้เร็วที่สุดถูกไหมคะ ก็คือการอาจจะอุ้มลูกตัวเองออกไปนั่งคุยกันเงียบๆสงบสติอารมณ์กันบนรถตัวเองรถส่วนตัวเนอะเพื่อที่จะได้ให้เสียงลูกเนี่ยมันไม่ทำความรำคาญกับคนอื่นถูกไหมคะ อันนี้คือในประเด็นที่แนะนำเรื่องของการแก้ปัญหาของมุมของครอบครัวที่ทำเสียงดังนะคะ แต่ส่วนที่เป็นคุณลุง คุณลุงเนี่ยต้องแนะนำคุณลุงสั่งอาหารก่อนเพราะคุณลุงมาร้านอาหารนะคะค่ะ แล้วก็คุณลุงเนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณลุงอาจจะต้องเข้าใจแล้วก็ใจเย็นลงนิดนึงคือในเมื่อเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ร้อนรนในการที่จะใส่รองเท้าเพื่อจะให้ลูกออกจากร้านอยู่แล้ว คุณลุงก็ควรที่จะ ดูเหตุการณ์เนอะแล้วก็นั่งนิ่งก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณลุงถือว่าเสียงดังเพราะว่าดุเขาไปทีนึงแล้วว่าเขาเสียงดังเนอะมันรำคาญเนอะทางเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเขารำคาญแล้วดูซิว่าเขาจะจัดการยังไงนะคะแต่ว่าคุณลุงก็ไม่ควร แสดงอาการแบบในข่าวก็คือไปหาดูข่าวได้เลยสิ่งที่คุณลุงทำก็ไม่ต่างจากสิ่งที่เด็กเป็นคืออันนี้ต้องพูดเลยนะคะว่าเด็กกรีดร้องแต่คุณลุงโวยวายเสียงดังแถมคุณลุงยังหลงประเด็นเอาความเป็นอาชีพของตัวเองมาเบ่งในที่สาธารณะมันคนละเรื่องกันกับเหตุการณ์นี้ไหมคะอันนี้ต้องแยกประเด็นนะคะคุณลุงเพราะฉะนั้น ทางนี้เนี่ยก็ไม่เข้าข้างใครทางคุณพ่อคุณแม่อาจจะจัดการเหตุการณ์นี้ช้าไปนิดนึงคุณพ่อแม่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องตรงนี้แล้วส่วนคุณลุงก็อาจจะต้องเย็นลงอีกนิดนึงนะคะแต่สำหรับ เจ้าของร้านอาหารนี่ก็คือตรงประเด็นมากถือว่าปิดจบจ็อบได้แบบโอเคตรงๆค่ะแล้วก็เอาจริงๆลูกบ้านนี้เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเหมือนกันเวลาออกไปข้างนอกพูดเลยแล้วเวลาที่ลูกออกไปข้างนอกเราไม่นิ่งเราก็จะใช้การพูดคุยคือเป็นการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันนี้ค่ะแต่ถ้าไม่ไหวก็คือเราก็เอาออกนอกร้านเราก็ไปคุยกันเองบนรถหรือว่าที่ไหนเงียบๆอธิบายแล้วคุยกันว่ามารยาทของการออกมาอยู่นอกบ้านเนี่ย คุณควรดูไหมว่าสิ่งไหนอ่ะหนูควรทำสิ่งไหนหนูไม่ควรทำให้เขาค่อยๆปรับปรุงเด็กก็คือเด็กเอาจริงๆในต่างประเทศเนี่ยมันมีบางร้านด้วยซ้ำที่ ติดป้ายเลยว่าไม่อนุญาตให้เด็กเข้า no kids zone โอเคอันนี้ก็คือชัดเจนแต่เมืองไทยเนี่ยคิดว่าอย่าให้ถึงอย่างนั้นเลยเพราะว่าประเทศที่เขาติดป้าย no kids zone เนี่ย ก็คือเป็นเรื่องแบบถึงลักษณะขั้นการเมืองเลยด้วยซ้ำว่า มันเกินไปไหมพ่อแม่ที่มีลูกก็เกิดความลำบากใจเนาะก็จริงๆอ่ะการพาลูกหรือว่า family ออกไปทานข้าวนอกบ้านอ่ะมันก็เป็นการอุดหนุนร้านค้าอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเพียงแต่ว่า อาจจะต้องสร้างจิตสำนึกให้เขามีการจัดการปัญหาให้รวดเร็วหรือว่ามีทัศนะให้คนโดยทั่วไปเนี่ยมีทัศนคติกับเด็กอีกแบบหนึ่งต้องมีความเข้าใจเด็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับประเด็นลุงหัวร้อนเนี่ยอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนิดนึงอย่าดราม่ากันแล้วกันนะคะค่อยๆคุยกันนะคะ